เคน ลูกชายเจ้าของอาณาจักรธุรกิจยักษ์ใหญ่ในไทย ถูกผลักดันให้มารับตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัทขนส่งแห่งใหม่ที่พ่อสร้างขึ้น ทั้งที่เขาไม่มีแม้แต่ passion ในสายงานนี้ เขาต้องเผชิญกับปัญหามากมาย หนึ่ง
แต่ไฟแม่ง
ถูกเลี้ยงมาแบบตามใจจนเคยตัว
สวยจริงว่ะ พี่ซื้อที่ไหนเนี่ย
สั่งทำครับ อันนี้กะว่าจะไม่ใช้แล้วนะ คนแม่งชอบยืมแล้วแม่งก็เนียนไม่คืน
สอง ขาดความรอบคอบ เพราะไม่เคยลงมือทำจริง
ใครเขาแดกชาน้ำแร่กันวะ โง่ชิบหาย
ขอเวลาไม่เกิน
สาม
ยี่สิบ วันน่าจะได้ deploy ครับพอดี
ถูกพ่อแทรกแซงการทำงานทุกขั้นตอน
เดือนนี้วันหยุดยาวเยอะครับ ขอพริกนี้เลย
สี่ แม้ทำดีแค่ไหน ก็ไม่เคยได้รับคำชม
อันนี้มา
ห้า
เร็วกว่าไทม์ไลน์ที่วางไว้ตั้งหนึ่งเดือน
มีแต่คำตำหนิจากพ่อ
นี่ป้าระแวงเกินไปหรือเกมประมาทเกินไป
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ฮะ
หก
中国有句老话，
ถูกเปรียบเทียบกับพ่อตลอดเวลา
富不过三代。
เจ็ด ถูกกดดันให้พิสูจน์ตัวเอง ทำให้เลือกทางลัด ใช้เล่ห์กลแทนความสร้างสรรค์ แปด
กับป๊าไปจนตาย
เมื่อทุกอย่างเกินจะทน เขาก็ตัดสินใจลุกขึ้น พูดในสิ่งที่ไม่เคยกล้าพูด
เคนลาออกจากทุกบริษัทของป๊าแล้วนะ
ติดตามเรื่องราวของเขาต่อได้ใน
ทุกตำแหน่ง
สงครามส่งด่วน ซีรีส์สร้างแรงบันดาลใจแห่งปี สองพันยี่สิบห้า